โอเคผมมาถึงอยู่จุดนี้ผมก็มาเจอผลไม้อะไร ร่วงมาอย่างมากเลยนะครับพี่น้องครับถ้าใครรู้ชื่อ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมไม่รู้ ชื่อในภาษาไทยว่าเป็นผลไม้อะไรนะเดี๋ยวผมถ่ายต้นให้ดูว่าเป็นผลไม้อะไรนะมันดกมากๆเลยนะครับนะ ขึ้นไปนู่นเลยนะนี่ มันเต็มลำต้นของมันเลยอ่ะ เดี๋ยวผมกินให้ดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ กินให้ดูว่าอร่อยไหม หวานมากๆเลยอ่ะ หวานจริงๆนะครับพี่น้องครับ ดูสิ หวานมากๆเลยนะ เนี่ย เวลานี้ ตะเวนก็ ใกล้ที่จะตกลาจากบนขอบฟ้าไปแล้วนะครับนะไปที่นี่ไปนะ ตะเวนก็อยู่ใกล้ๆ อยู่ที่เนินเขาสูงเลยนะ ผมก็มาเจอนี่ผมก็ กินก่อนนะ มันดกมากๆเลยนะ เมื่อไหร่ผมอยากจะกลับบ้านนะผมก็จะมาเก็บไปกินอยู่ที่บ้านนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะร่วงหมดนะ โอเคนะผมก็ไปแล้วนะ ดูสิ เวลานี้ก็ ตะเวนก็ใกล้ที่จะตกดินจริงๆเลยนะครับพี่น้องครับผมก็ ยังทำที่พักไม่ได้นะ ผมยัง หาที่ ที่จะไปทำที่พักนะแต่ ยังหาไม่ได้ เลยนะครับนะ ผมก็กลัวเดี๋ยวมืดมาไม่ เห็นทางที่จะ ทำที่พักนะครับพี่น้องครับ เวลานี้ผมก็ กังวลเรื่องที่พักนะครับ โอเคเวลานี้ผมก็ หาไม่ได้ที่พักนะ หาที่ทำที่พักไม่ได้นะเพราะว่า ไม่มีน้ำนะครับ อยู่ที่ภูสูงเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่มีน้ำนะ ผมก็ไปถึงอยู่ ที่ไหนก็ไม่เจอสายน้ำก็ ใกล้จะมืดแล้วนะผมก็ ยังทำที่พักไม่ได้นะหาที่ทำที่พักไม่ได้นะ ผมก็ไม่กลัวอะไรแต่ก็กลัวเดี๋ยวมืดมาเราก็จะ ยากนะครับถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าฝนตกเนี่ย ก็ จะต้องได้แข่งฝนนะ เพราะว่าเวลานี้ ตะเวนก็ใกล้ที่จะ ตกลาจากบนของฟ้าไปจริงๆแล้วนะ ดูแสงสว่างส่องลงมาก็รู้เลยนะครับนะ กระรอกอะไรก็กำลังหากินนะ ล่องไปทั่วทางผืนป่านี่นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมหาได้ที่ผาอยู่ที่ไหนผมก็จะถ่ายให้ดูนะถ้า ผมหาไม่ได้น้ำเนี่ยผมก็จะ ไม่ได้ที่พักนะก็จะได้นอนอยู่ที่ก้องต้นไม้ก็ เป็นไปได้นะก็จะไม่ทราบนะในข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมหาได้ยังไงผมก็จะ บอกเพื่อนๆนะ จะถ่ายให้ดูว่าผมนอน เป็น อย่างไรนะเพื่อนผมก็มาด้วยนะแต่เพื่อนยังมา ยิงกระรอกอยู่ที่นั่นแล้วนะครับโอเคเวลานี้ เราทั้งสองก็มาหาได้ที่พักนะ ในที่นี่ก็มี น้ำเล็กๆน้อยๆมาก็มาดังไฟที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมทำ หลังคาแล้วก็เอา เพยางมาดึงนะเราก็ดังไฟก่อนนะคาดว่า วันนี้คืนนี้ ฝนจะไม่ตกนะ แต่ดึกไปเราก็จะไม่รู้นะครับ แต่เราก็กินข้าว เย็นก่อนนะเราก็จะ ดึงผ้ายางนะ เนี่ยเราก็ทำหลังคาเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็แค่ดึง ผ้ายางในใส่แล้วก็โอเคแล้วนะ แต่คาดว่าฝนก็จะไม่ตกนะแล้วก็ ทำอาหารข้ามกินก่อนนะ อาหารเย็นในวันนี้กินก่อนนะเพราะว่า หิวมากเลย แล้วก็ดังไฟ ที่นี่นะครับ ใส่น้ำเล็กๆแค่นี้นะครับคาดว่าไม่กี่วันข้างหน้านี่ก็จะ หายไปนะสายน้ำนี่ก็จะแห้งนะ ดูสิ กระรอกเราอ่ะ เราก็ได้ตัวกระรอกแดงนะ เวลานี้ก็7 โมงแล้วนะ7 โมงแล้วเราก็ดังไฟขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ จุดเผา กระรอกนะกระรอกแดง ทำ อาหารกินในวันนี้ในคืนนี้ ในคืนนี้เราก็ไม่มีอะไรที่จะมากินก็ โชคดีก็ได้กระรอก2 ตัวนะ กำลังคั่วกระรอกนะ คั่วให้ดีๆก่อนแล้วก็ เอาไปคั่วกินนะ ผมมาหา ใบ ขิงป่านะครับไปใส่กระรอกกินนะ เนี่ย ขิงป่านะครับนะ เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เราไปป่าไม่มี หัวสิไคร้เนี่ยก็จะ เอาใบขิงป่านี่ไป ใส่กระรอกกินก็ได้นะพี่น้องนะ ถ้าใครยังไม่เคยกินก็ ดูสิ นี่คือขิงป่านะครับ ไม่มีขิงไม่มีหัวสีไคร้ เราได้ เนื้อสัตว์อะไรเราก็สามารถที่จะเอาไป ใส่กินได้นะ ผมก็มาหาอยู่ที่นี่ได้ แค่นี้นะครับ มันก็มีรสชาติ หอมเหมือนขิงนะครับ คั่วกระรอกกินแล้วก็ใส่ใบนี้ใส่นะเอา นี่ ใส่แบบนี้แหละ ไม่มีหัวสีไคร้นะเราเตรียมไม่ได้หัวสีไคร้มาเราก็จำเป็นต้องใส่ ขิงป่าใส่ก็แทนได้กันนะ เตรียมที่จะกินข้าวเลยนะ เติมน้ำใส่นะ โอเค ลองกินดูสิอร่อยไหม ตัวนี้ก็ย่างนะ โอเคนะทุกคนผมก็ เพิ่งไปก้านมานะครับผมก็โชคดีมากๆผมก็ได้ ตัวเม่นตัวหนึ่งนะครับดูสิ ยกเล็กๆน้อยๆ โอเคเช้าวันนี้ผมมา ยิงกระรอกนะครับพี่น้องครับ กระรอกกินผลไม้อยู่ที่นี่นะ และผมก็ยิงได้2ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ นี่ผมก็ เดินตาม ก้องผานะ เหนื่อยมากเลยอะ นี่คือป่าทุรกันดารนะครับพี่น้องครับ มันมีโขดหินมีผา อะไรเนี่ยมันชันมากเลยอะ หนอกอะไรก็ล่องนะ ไม่ทราบว่าหนอกอะไรมากขนาดนี้อะ ผาก็ชันมากๆเลยนะครับพี่น้องครับ ดูสิ โอ้โหผมมาถึงอยู่ที่นี่นะผมมาเจอ ที่ผาของใครนะ มันอยู่ที่ ผาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ ดูสิ เขาก็เอากระตุกน้ำนี่มาตักน้ำนะเพราะว่าอยู่แถวๆเนี่ยไม่มีน้ำไหลมานะ เขาก็จะเป็นต้อง เอากระตุกนี่มาตักน้ำมาแต่ไกลนะ ดูสิ นี่คือผาที่ มุงเป็นหลังคานะและ คนก็อาศัยมา อยู่ที่ก้องผาเนี่ยเขาดังไฟแล้วก็ ย่างอะไรเนี่ย ที่นี่นะ ดังไฟอยู่ที่นี่แล้วก็ ทำมันนี่มัน เขาย่างตัวสัตว์อะไรเนี่ย มา นอนอยู่ที่นี่นะพี่น้องนะ นี่คือทะเลหมอกนะ นี่ ก็เห็นนี่ไปเห็นเที่ยวทัศน์ธรรมชาติเนี่ยก็สวยงามมากๆเลย โอ้ยามเช้าอ่ะบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับพี่น้องครับ ดูสิ โอ้ที่นี่ลงไปมันชันมากนะพี่น้องนะ ไปเกือบจะไม่ได้นะ อะไรอ่ะ เพิ่งตัวอะไรนี่ โอ้ โอ้เส้นทางเนี่ยก็ลงไปยากนะ ผมก็ค่อยๆลงไปนะครับพี่น้องครับ นี่ ไม่ธรรมดาเลย ชัดมากๆเลยอ่ะค่อยๆลงนะค่อยๆลงไป ที่นี่ไปนะ ดีมันมีรากไม้อะไร ที่นี่ให้เราเหยียบนะ ถ้าไม่มีรากไม้นี่เราก็จะ ลงไม่ได้ โอ้ชันมากเลย ดูสิ ผาอะไรก็ ลงยากนะ ได้จับเนี่ย ไม่มีรากไม้เลย โอ้ ฮ่อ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  ดูสิผาน้อง ผาเนี่ยสูงมากเลย นี่ ขึ้นไปเนี่ยผาเมื่อกี้นี่ คนนอนอยู่ก้องผาอยู่ที่นี่เลย ดูสิผา สูงมากเลยอ่ะขึ้นไปไม่ได้เลยนะ แถวนี้ไปก็ขึ้นไม่ได้นะครับพี่น้องครับ มันเป็นผาเป็น หินไปนะ ไปยากไปไม่ได้ เป็นลงต้องตาม ตีนผานี่ไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่งั้นเราก็จะไปไม่ถึงที่พักเรานะ นี่ มีแต่ผาล้วนๆนะครับนี่ ไปไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าอยู่แถวนี้มี น้ำเนี่ยผมก็จะทำที่พักอยู่ที่นี่นะ แต่ไม่มีน้ำนะครับ นี่เราก็มาเจอ ผัก เจอผานะ นี่คือหน้าผาล้วนๆนะครับ เนี่ยคือผาที่สูงมากๆเลย แบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะพี่น้องนะ เนี่ย เราแค่ตามที่ ก้องผานี่ไปเรื่อยๆนะถ้าไม่งั้นเราก็ไปไม่ได้นะ ที่พักเราก็ยังอยู่ไกลอยู่นะครับพี่น้องครับ ผมมาชั่วโมงกว่าๆแล้วผมก็ ยังไม่รอด จาก ผานี้ไปนะ ผานี้ยังเป็น แบบนี้ไปเรื่อยๆไปนะ ดูสิ ถ้าไม่มีอะไรเป็นอาหารนี่ก็สามารถมาเก็บหน่อเล็กๆนี่เป็นอาหารได้นะครับพี่น้องครับ ผมไม่ทราบชื่อว่าเป็นไม้อะไรนะ มันเล็กมากอ่ะมันก็ บางๆนะ มันก็เป็นสี ขาวสี เหมือนแป้งนะครับ ดูสิ ถ้าใคร มา เตรียมอาหารไม่ได้มาก็สามารถเอาไปกินได้นะ ผมก็เคยกินมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ดูสิ ตัวแมงอะไรก็ ร้องไห้เล็กๆๆๆๆไปนะ เวลานี้ก็ ประมาณ9 โมงเลยนะ9 โมงเช้าอ่ะ โอเคมาถึงอยู่จุดนี้เราก็มาเจอที่พักของคนอื่นนะ น่าจะเป็นยูทูบเบอร์คนอื่นๆเขามานะ นี่พอดีมาเจอตัวอะไรที่นี่นะ เนี่ย นี่น่าจะเป็นตัว กระทั่งตัวอะไรเนี่ยไม่รู้ ไม่ทราบชื่อนะนี่ คนเขาก็มา ทำที่พักอยู่ที่นี่นะ มันเป็นที่พักของยูทูบเบอร์คนอื่นนะที่เขามานอนที่นี่นะครับ แต่ก็นอนไปได้หลายเดือนเลยนะพี่น้องคะ เขาก็ นอนมันนานไปเลยนะก็เป็นที่พักเก่าๆเลยนะครับประมาณ เดือนกว่าๆแล้วนะครับ กระรอกผมตัวหนึ่งก็ตกนะนี่ ผมก็หมัดใส่เอวนี่ก็ตกไปนะตามไปว่าตกอยู่ที่ไหนนะ ผมตามมาถึงที่พักเขา เก่าๆเขาอยู่ที่นี่นะแต่ยังไม่เจอ กระรอกผมตกนะ ผมนะมาน่าจะประมาณนี้นะ นี่ มันตกที่นี่นะนี่ ตกไกลมากเลยผมก็ยัง ได้ตาม ร่องรอยผมมาไกลมากนะ ก็มาเจอแล้วนะ ถ้ามี ตัวเสืออะไร เอาไปกินก็ถือว่าจบนะ ผมก็มาถึงอยู่ที่ผักเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ได้กระรอกนะ กระรอกเลยก็ ตัวเม่นเมื่อวานนี้ผมตากไว้นะครับนะ